เบอร์พี่เบอร์ สแกนก่อน
เจอ pressing เร็วมาก
คือบอลพลาสติกนี่แหละด้วยนี่
ตอนนี้
เอสเอส
ตามข่าวข่าว ลูกบอลไม่มี จะว่าอะไร
มามามา
โอ้ยไอ้โอ้ย อ้าวบอลลูกดีๆไม่มีเลย แล้ว
อีกแล้วมันบ่
มึงสิคัดแล้วเขาติดบ่ได้มอน ฮะ
เอาไปเชียงไว้
พี่พี่
นั่งไง
ธรรมดาละ <laughs> วี ไอ พี เนาะ
บอลในสนาม
เขาวงการวี ไอ พี เบียงไหนเป็น <laughs> บ่ไหวบ่ไหว แต่ วี ไอ พี เตะบอลเป็นละเข้าใจเพราะโอเคเด้ วี ไอ พี สกิลอันนี้ละที่เมาอ่ะดิ <laughs> โอ้ย
โอ้ยพี่คิวมันเก่งโคตร
พี่เก่ง เก่งแบบเออออกกำลังแบบเออของแท้เสืออยู่เออโอเคเลยแต่พี่พี่โอ้โห
ลูกบอลฝั่งนู้นก็มีด้วยเขาเนาะ ปล่อยไหมเอาด้วยไหมไม่ตีเนี่ยเอาลูกโป่งมาให้ตี
ปอกแป๊ก
ไอ้ตีนะพวกผมนี่ ตีก็มีพี่เก่ง
เก่งไรก็ยันเขาก็เพิ่นว่าได้ <laughs> แต่ก็โอเคนะแต่เพิ่นเก่งเขาบ่ได้แบกบ่ได้แบกหยังหลายแม่บ่ได้
เล่นเล่นเอน็อตเล่น
อ๋อ
เล่น
เอาสังเกตแล้วยามเตะแบบ ใจหนึงก็แบบว่าเห็นทีมแน่นเต็มหลายก็อยากมันเตะกับทีมแบบว่าพอได้แต่อะมันบ่พอได้มันก็บ่ได้อีหลี <laughs> อะไรเงี้ยก็ได้ เมื่อยเว้ย
หลอกสวย หลอกไว้หลอกเลย หลอกแบบบ่บ่เฮ็ดหยังเลย
เขามาหลาย
เอาเฮาไร
เอาบ่หลายแต่ละ คนน่ะนั่งกินเบียร์กันอยู่
เดี๋ยวซื้อตัวไปอยู่สโมสรยังก็เอิ้นหมอนทอง
<laughs> หมอนทอง
ก็ไป ชัยนาท
วันนั้นผมมองมึงแล้วมื้อนั้นจังได๋ชัยนาทก็ได้ถึงน้ำว่างจริงเบิ่งแล้วมันเล่นหาถืออย่างเดียวแหม เล่นหาถืออย่างเดียวเนาะเบิ่งแล้ว
ความแข็งแกร่งของร่างกายสู้บ่ได้
อันนั้นบ่มีหยังเลยก็เลยคิดว่าเอ้าพอหมอเบอร์หกอะมันเล่นก็เลยเป็นแบบพากันเล่นโชว์เหมือนเลย
มื้อนั้นเล่นไผเล่นมันโลด
ก็พอบ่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 ได้ติดตามก่อนนั้นพอไปเบิ่งเอ้านับชิงเขามา บ่คือระบบของอบจ
คันเล่นคือคันเล่นคือรอบรองตอนเจออัสสัมชัญนั่น
แม่นบ่ เพราะว่าเบิ่งแล้วเอ้าหาได้ถืออย่างเดียวเล่นหาถืออย่างเดียวแหม
อันนี้สู้บ่ได้ดอก ชัยนาทสู้บ่ได้
แม่นบ่คนหลายเนาะ
อีกหน่อยมันเกิน
มันก็เลยเป็นแบบแฮ่งเล่นไผเล่นมันไปเลยอ่ะเป็นแบบเอ้า
มันผิดตั้งแต่ปล่อยให้คนไปนั่งข้างสนามแล้ว วันเด็กน้อยเนาะ
โอ้กดดันโพ ด
โอ้ย
กดดันโพด
นี่ห้องนั่งก็มีเนาะเจ๊อยู่นี่
อันแล้วเนาะนั่งผิดเส้นเนาะ
เออ
สี
เตะมุม
เตะ
เหลือบ่
ก็เตะบ่ได้เนาะแล่นไปทุ่มก็บ่ได้เนาะ
มุมก็แทบจะบ่มีเนาะ
เกินไป
มุมก็บ่มีหยังก็บ่ได้ นี่ธรรมดาล่ะเด็กน้อยมันเล่นบ่ได้ดอก
แต่แต่เบิ่งแล้วจังได๋มื้อมื้อมื้อนั้น
พวก
คือว่าถ้าอบจมาหนึ่งหนึ่งถือแท้ลูกสองจังได๋ก็ถือแท้เพราะมันมันเตือนหลายลูกแล้ว
พวกหนึ่ง
จะเฮ็ดฟาวล์ดูแล้วก็ อันนั้น
แต่ว่า
นำก่อนได้เนาะ
แม่นแต่แต่ลูกลูกสุดท้ายนะเสียดายอยู่ถ้าสองสองเลยก็ก็บ่แน่นะ
แต่ว่ามื้อนั้น กรรมการนกหวีดหวานโอ้นั่นกรรมการนกหวีดหวานครับเดี๋ยวน้อยเดียวก็ฟาวเดี๋ยวน้อยเดียวฟาวแม่งบักฮาบักจริงๆอ่ะบักเบอร์หกอ่ะควรได้ฟาวได้ลูกความเตะเอามันฟาวลูกบัดนี้กรรมการเขาบ่เป่าบัดนี้
คือเริ่มชินแล้ว ต้องสู้เลยต้องฟาวสู้
เออ
กินอันนั้น แต่ว่าถือเตะลูกนั้นนะ
ว่าเตะปุ๊บมันก็แล่นลูกแล่นต่อมันมีแต่ลูกแล่นต่อกรรมการบ่เป่าบ่บ่เป่าย้อนให้มันแหมเวลามันเล่นบ่ได้แหม
แต่มื้อนั้นมองเบิ่งแล้วจังได๋ก็สู้อบจบ่ได้อบจ
ว่าจอนิ่งวะ
บัดนั้นบอลมีแต่ตั้งรับมันเบิ่งส่งมันแพ้ทีมอบ
นิ่งกว่าหลาย
ความ
จอยู่ มันตั้งรับโพด
เบิ่งปลายครึ่งท้ายครึ่งแรกอะ
ความความแข็งแกร่งของความแข็งแกร่งของร่างกายสู้บ่ได้
ช่วงนำหนึ่งศูนย์ก็แบบว่ายังยังบ่บ่ออกดอกพอพอ จะหมดครึ่งแรกใกล้จะหมดครึ่งแรกล่ะเริ่มอ้าวถ่าเลยนี่ถ่าถืออย่างเดียวเลย บังเอิญถึงหนึ่งหนึ่งเอาละจังได๋ก็มาแล้วเห็นเห็นหนึ่งหนึ่งแล้ว
เบอร์ห้านี่เล่นดีทุกนัดอยู่แล้ว
จับขนาด
เบอร์ห้าชัยนาทเก่ง ผมเบิ่งมันตลอดเลยเบอร์ห้านี่เก่งครับ บัดที่นี่เอามาประกบบักกันเบอร์หกความมานี่อ่านยาก
บ่ได้เบิ่งมันเป็นเลย เออเอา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 มาดีช่วย
มันเรียนเร็วมันแข็งแกร่ง
ลูกมันจะหลุดเนาะเสียบปั๊บเกี่ยวเกี่ยวนั่นเลยอ่ะ
แข็งแกร่งพร้อมเรียนเร็วพร้อมเลี้ยมบอลดีพร้อม
ไม่ไปเนาะไม่ให้เธอไปเนาะ
บอลลักษณะสิบ่บ่เกิดขึ้นโดนเดี๋ยวนี้เนาะในประเทศไทยเนาะ มันจะมีเริ่มมีปรากฏการณ์ใหม่อีก
ใช่ครับ
แต่ว่าปีหน้าหมอนทองแข็งโป๊กเพราะว่าเด็กน้อยหมู่นี้สิบเจ็ดสิบแปดปีเต็มแล้วตอนนี้มันหัวแต่สิบหก
แล้วกันฟีเวอร์ มันเคยผิดหวังมาแล้วใช่หนักกระไรทิ้งกัน มื้อนี้ก็จังไปต่อยอดไปซั่นล่ะ
ชัยนาทก็แพ้
ว้าว
แพ้มัธยมบาซินเฮาล่ะแพ้ แต่ว่าฝนตกตอนนั้น
ไอ้ยิงเอ้ย
สนามฝนตก
มันมันถูกสร้างมาบ่คือการ อบจของ
ใช่เนาะ
แต่สนามกีฬาก็ต่างกันแล้ว
หมอนหมอนทองมันเป็น
<laughs> เขาว่าอบจเนาะ
หมอนทองมันเป็นนักกีฬาโรงเรียนซื่อเนาะ
วิทยานะเขาวิทยาดิไหม
ผมเด็กอะคาเดมี่เนาะ
มัน
ปั่นมาจาก
ไปปะ
การสร้าง
เดี๋ยวขับไปแล้วมือกับมือมัน
โอ้ถึง
ก็ไปโคตรเช่ากับปั่นได้หน่อยเลยครับโคตรเช่า
ผู้ใดสิมาตีล่ะครับ
นะ
แต่ว่าบอก
ร้อยเอ็ดก็ไป
บอกเบอร์หกอ่ะ
เออโอ้มันสิเข้ากันเลย
มันน่ะเก่งมาแต่น้อยแล้วแต่แกมันเกเรซื่อมันเลยบ่มีหม้องอยู่
กันตีร้อยเอ็ดส่วนใหญ่มาแต่ ต่างจังหวัด แม่นคนร้อยเอ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ดอก
มันเกเรนอกสนามมันเกเรบักเบอร์หกอ่ะ เกเร
คือบอลก็ดีแล้วบอลการจิตใจดีอยู่แต่แต่บ่บ่บ่ได้ติดตามเขาดอกแต่ไปเบิ่งก่อนเขามี
งานมันเตะบอลเก่งแต่ว่ามันเกเรวินัยมันบ่ได้
เอาสามสอง
ไฮไลท์ก่อนจะผ่านเออหมอนี่กล้าเล่นกล้าไป
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเสี่ยงปรับรถ
มันก็เป็นหมู่กันล่ะกับพวกเด็กน้อยชัยนาท
เพราะว่าเป็นเพื่อนกันเนาะ
อยู่มาหลายอะคาเดมี่แล้ว
โอ้บ่ได้ตีแต่ ถ้วยเจ็ดสีเนาะตีเดินสายพอกันเนาะ
เออ
ตีเดินสายทางโน้นทางนี้
ไปไปพอใหญ่ส่งหลังขึ้นบัดนี้หน้าก็ได้ ฮึบหลัง ฮึบ กลาง
มันมันเก่งมาแต่เด็กน้อยแล้วแต่ว่าวินัยบ่มีซื่อวินัยมันบ่ดีเอาง่ายๆอ่ะวินัยมันบ่ดีนอกสนามมันบ่ดี
เปิดเปิดออกทางอื่น เปิดให้เออเฝ้าให้นั่นละ ไปไป
มันเลยอยู่หม้องอื่นบ่ได้
ไป ให้ละเออ ระวัง เทียบพุ่นพุ่นหวังก่ออยู่ยุ่น เออ
เป็นการสร้างทีม ทีมหนึ่งสร้าง สร้างเพื่อเข้าสโมสรเจ้าของ
แฟนบอลก็บ้าคลั่งเด้อลุงก็ได้
ในบ้าคลั่ง ไม่ควร
ปล่อยเข้าไปนั่นเนาะ
ไม่ไม่ควรปล่อยเข้าไป ปล่อยเข้าไปได้อยู่แต่ว่าต้องให้นั่งอยู่นอกลู่วิ่งเลย
บ่บ่ให้เออต้องดูวิ่งลู่แดงซะ
ป้องกันเลยต้องต้องการออกลู่แดงต้องบ่ลงไปอยู่สนามหญ้า
เออ
เพราะว่าพื้นที่เล่นมันน้อย สิเลียนไปทุ่มก็ทุ่มไกลก็บ่ได้
เสียงรอบข้างก็กดดันเด้ เขาเชียร์เขาหยังแหม
ย่างไปเตะมุมก็บ่ได้
<laughs> เสียงรอบข้างกดดันอยู่เด้
เอาเข้าใจอยู่เอาว่าเอากระแสอยากให้คนเข้าไปเบิ่งจั่งซั้นจั่งซี้แต่ว่า
สองปีก่อนก็ยังไม่ขนาดนี้นะ
คุณ
ยังไม่
จะเต็มฟังหนึ่งเลย
โอ้แฟนบอลบางคนมันบ่คือกันเด้ อันนี้คือ
มันสองทีมคนละนั่นเนาะ
มึงโชคดีมากเลยที่ไม่มีเหตุการณ์ปะทะกันไม่มีเหตุการณ์ตีกันต่อยตี
คนละหม่อง
เพราะว่าเรื่องฟุตบอลนี่สิยอมกันบ่ได้ดิ บ่ซั่นเขาสิกั้นฝั่งบ่เนาะทีมเหย้าทีมเยือนนั่งคนละฝั่งบ่
เกือบใส่แต่แรกๆเด้อเกือบใส่แรกๆกรรมการอ่านปากกรรมการเหมือนเอ้ยเนี่ยมันเนี่ยคนมาดูเองเยอะอย่างเงี้ย
งาน
<laughs> แต่จังหวะหนึ่งอะกรรมการบอกสิเลย
ความความปลอดภัยมันไม่มี
เนี่ยอันตรายต่อเด็กน้อย
บ่ฮู้ว่าเขาสิเฮ็ดอิหยังยามใดสิดึกของใส่หัวเด็กน้อยตอนใด
ใช่
บอกครับ
เทื่อเด็กน้อยเห็นบ่ดีจั่งซี้เตะกันแรงอีกกับกองเชียร์ลางคน
บอก
มันใส่ดึกของใส่เฮ็ดจั่งใด พวกอาจารย์สกลเขาก็ยังเว้าอยู่ว่ามันเฮ็ดจั่งซี้ มันมันบ่คือ ความปลอดภัยมันบ่มี แล้วก็อ่านี่แม่ง กวนตีนแท้มันใส่ใส่แม่งดีกว่าตั่ว นั่งอยู่ใกล้ใกล้ย่างมาเตะมันดึกเลยก็ได้เดะ
คนเชียร์ ลงเกิน
เพราะว่าก่อนลงสนามมันก็กองเชียร์ก็บับกันบักคักเนาะเทิงสองฝั่งเนาะเทิงชัยนาทเทิงหมอนทองเนาะ
ละให้มา พ่อใหญ่วันเละเอื้อ
บับด่ากันอยู่หั้น ไปฮอดสนามให้อีกห่าเที่ยสิหมางกันอีก
เอากลางแน่พัน มาช่วยกัน
แต่ว่าเด็กน้อยหมอนทองอะบางคนมันตีสิบเอ็ดคนบ่ค่อยเก่ง
เติม เร็วเร็วไปได้
ตีเจ็ดคนน่ะเก่งจริงแต่ว่าสิบเอ็ดคนน่ะ
ให้เปิดเปิดล็อกหลัง
มันอาจจะบ่เก่ง
ยิง
แต่ว่าบักเบอร์หกน่ะเก่งเทิงสิบเอ็ดเทิงเทิงหกเพราะว่าเป็นอะคาเดมี่มาก่อน
ยิง ยิงเลย ให้ยิง ยิง ยิงต้องจับโอ้ยหลายจังหวะพูด
เป็นเด็กน้อยคือเป็นเป็นเด็กน้อยของระยองมาก่อน
บ่เสียขวดเลยว่ายิง
กับเด็กน้อยท่าขาม มันไปยุชนมาอีก
หลายจังหวะพูดตรงนั้น ไม่
แต่ว่าตัวอื่นนี่ยังไม่รู้ บักเบอร์เจ็ดกับบักเบอร์สิบสามน่ะติดไปนำกัน แต่ว่าส่งบักเบอร์สิบสามมาได้อยู่แต่ว่าเบอร์เจ็ด วางบอลดีจริงอยู่แต่ว่าสิบเอ็ดคน
บ่ได้ก็มีเส้นการท่าเรือบ่หรือหยังอ่าในก็เส้นเบอร์ห้า
เส้นสิบสาม เจ็ดกับหก
เออ สโมสรไทยลีกบ่
เส้นของทาเรียน แต่ว่าบักเบอร์บักเบอร์เจ็ดภาคบอลดีก็จริงแต่ว่าบอลสิบเอ็ดคนนี่หน้าภาคบอลบ่ค่อยมีประโยชน์ว่ะ แต่เด็กชัยนาทเขาไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วเขามีสโมสรเขาให้ผูกขาดอยู่แล้ว เล่นเล่นยังไงเขาก็ไม่ต้องไปไหนไง เรียนจบกับเขาอะค่าในสมองเขาที่ มาแต่ว่าหาร้อยทีมถือว่าบ่โคตรหลายเลย ห้าร้อยสองทีม
บุฟเฟ่มีจันทร์
มื้อนี้มีครับ
จันทร์กับเอ้ย
จันทร์พุธศุกร์ครับ
จันทร์พุธ จันทร์พุธศุกร์เหรอ ศุกร์ก็ลองไปดู
ลองยิงลองยิงเยี่ยมมา โตโตโต
ดีที่เป็น